ชวแฮปสวัสดีสวีดัตนะครับ บอกเลยว่า FC ที่รอคอยนะจ๊ะ Toyota Wish แบบตัวพิเศษนะวันนี้กับน้องนิว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องนิว สวัสดี FC ด้วยสถานที่ตั้งไหนครับ
อยู่ถนนเลียบทางหลวงยังสวนกุหลาบอยู่เหลือ2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2
วันนี้เรามีเป็น Sport Touring นะครับ บางที FC ก็อาจจะสงสัยนิดนึง เอ๊ะทำไม Wish ธรรมดากับ Wish Sport Touring มันต่างกันยังไง น้องนิวพอทราบไหมว่าต่างยังไงบ้างมี
ครับพี่
4-5 จุดเนาะ อันดับแรกมีนะฮะ skirt ใช่ไหม
ใช่ครับพี่รอบคันที่จะมีเซตตีโป่ง
อ๋อ
แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าครับพี่แล้วก็ไฟเป็นโปรเจกต์ไลท์
ใช่ไหม แล้วก็ล้อแม็กแล้วก็สีด้วยนะครับ อ่ะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับผม คันนี้เป็น Toyota Wish นะครับ ปี 2007 ออโต้เพื่อนๆ 2.0 Q นะครับ ที่เปิดประตูเนี่ยเป็น Shiftronic ปิดเปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้แล้วนะครับ แล้วก็ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ สวยๆเลยฮะเพื่อนๆ ปี 2007 นะฮะ แล้วก็เป็นรถเดิมมือเดียวป้ายแดงด้วยเพื่อนๆนะฮะ ตัว Sport Touring เนี่ยนะครับ ก็จะมีล้อแม็กให้นะครับ ที่ไม่เหมือนกับตัวธรรมดา โป่งคิ้วรอบคันนะครับ แล้วก็กาบด้านข้างด้วยนะครับ สวยนะครับ ประตูก็เป็น Shiftronic ที่บอกนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ สวยนะ เนี่ยครับ เป็นสีขาวเดิมโรงงานเขาเลยนะจ๊ะ หายากมากๆนะครับ สีเดิมศูนย์เลย แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วย นี่ฮะ 2.0 Q นะครับ ไม่ใช่ตู้เย็นนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ โชคดีใส่ถุงอีกแล้วนะครับ แล้วมี8อีกแล้วเพื่อนๆนะครับ แม่ยังไงก็มีตังค์นะ รถ PP นี่แจกตังค์ตลอด เปิดท้ายดูซะหน่อยไหมไหนๆก็มาทางท้ายอ่ะท้ายก่อนเลยท้ายก่อนเลย คันนี้หลาย step นะ ห้องท้ายสวยสะอาดเพื่อนๆ รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมนะครับ ทะเบียนเดิมทุกอย่างเดิมๆหมด นะครับ เบาะนี่บอกเลยว่าตัวนี้ความพิเศษเนี่ยคือตัวนี้พับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กับตัวกลางเนี่ยมีเสริมด้วย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูดีกว่านะครับขอดูข้างท้ายนิดนึงฮะเห็นบอกว่าสะอาดมากคันนี้น้องนิว ไม่แก๊สด้วยนะน้ำมันรวนเปิดอีกชั้นหนึ่งฮะ ให้ดูไปเลยให้ดูตัวถังของเราซะหน่อย นี่เพื่อนๆ ดูยาเดิมจากโรงงานเลยฮะ โอ้โห มันช่างสวยแหลมแหววจริงๆ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า น้องนิว ก่อนไปดูภายในนะขออีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ฉากนี้สวยๆเพื่อนๆ แหมมันช่างสวยงามเสียนี่กระไรนะครับ หายากครับสีขาวเดิมแท้นะครับ โรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันนะฮะ ภายในบอกเลยว่าแผงข้างประตูเนี่ยสวยสะอาดนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็น Kevlar สีดำนะครับริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยเนาะกระจกเนี่ยปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ฮะโรบินสันล็อก
เรือมอครับพี่
เดี๋ยวมองไม่ไปรถติดฮะ แล้วก็ฟิล์มดูนะฮะ เป็นอะไรเนี่ยฟิล์มญี่ปุ่นเป็นอะไรลามิน่าปะเนี่ยไม่ใช่เนอะอะไรสักอย่างนะแต่เป็นฟิล์มญี่ปุ่นนะ
อายิโนโมโตะ
อะไรนะฮะ
อายิโนโมโตะอะไร
ที่ไม่ใส่แกงไก่นะไม่ใช่นี่ก็ตลกอีกแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย รถติดชึ่ง ABS Airbag คู่ด้วยซ้ายขวานะครับ เบาะเนี่ย Sport Touring ก็จะเป็นนะครับลายดำแดงนะครับ ตรงกลางก็จะมีรูแบบนี้นะครับนี่คือเบาะเดิมเลยนะเนี่ยฮะตรงตะเข็บแดงนะครับ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้ามี VSC ด้วยนะครับกันรถลื่นไถลนะครับผมแล้วก็กุญแจเป็นรีโมทแล้วก็นี่ฮะหนึ่งชุด รู้สึกจะมี 2 ชุดนะเพื่อนๆนะคอนโซลกลางสวยนะครับ นี่ฮะ Kevlar ก็ยังดูดีอยู่มาเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า แผงประตูข้างเนี่ยสวยทุกบานเลยนะครับ Kevlar เนี่ยก็ยังไม่มีรอยอะไรเยอะแยะนะกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานได้หมดนะครับฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮะ
ใช้งานได้ครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ซอกมุมเดิมหัวน็อตเดิมนะครับ คอนโซลนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็น ABS Airbag ด้วย โอ้จะช้าก่อน รถเงียบมากนะ แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ พนักแขนซ้ายขวาน้องนิว
ใช้งานได้ครับพี่
ก็สามารถที่จะวางแขนแบบแก้เมื่อยได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เบาะเดิมจริงๆนะครับ วันนี้กลางวันจะชัดหน่อยนะ เราพยายามจะเร่งเวลาขึ้นมานะ
ครับพี่
ครับ เพราะว่าเย็นๆเนี่ยก็ FC หลายๆท่านก็บอกว่ามันมืดไปนิดหนึ่งก็มืดจริงๆอะแหละอ่ะโอเคมาสองแถวว่าไง นี่ฮะ แถวที่สองก็สวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะหลังด้านหน้าก็ยังสะอาดอยู่ เนี่ยเป็นลายตัว Sport Touring จริงๆเพื่อนๆนะครับผ้าหลังคายังสวย ตัวนี้เป็นจอทีวีใช่ไหม ก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ นี่ครับผม
โอ้โห ก็ยังสวยงามอยู่เลย เฮ้ย ยังใช้ได้อยู่เลยนี่โอ้โหยังเจ๋งอ่ะ
ใช่
ตอนแรกกดนึกว่าเนี่ยไอ้เครื่องกระทะไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับ
คล้ายๆเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ากลับข้างนี่เหมือนกันไง เหมือนกันนะ เบาะเห็นบอกว่ามีตัวพิเศษ
ใช่ครับพี่
พิเศษยังไงน้องนิว
พิเศษตรงที่ว่านี่ครับพี่
ปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นพนักแขนเฉยๆ
ใช่ครับพี่
นะครับ เดี๋ยวจะงงกันใช่ไหมเดี๋ยวถอดออกให้พี่ดูนิดนึง
ใช่ นี่ครับพี่
นี่เพื่อนๆปกติจะเป็นพนักแขนเฉยๆนะครับ แล้วตรงนี้จะนั่งไม่ได้ถูกไหม
ใช่พี่
นี่แปลว่าตรงนี้ก็เสริมด้วยสิงั้นอ่ะ
คนนั่งพี่
อ่ะเราเปิดปกติก่อน เนี่ยเอา standard ก่อน ตัวนี้ออกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ปกติจะเป็นแบบนี้ นะครับ เรื่องของเรื่อง นะครับ FC เราก็คงจะไปทำเพิ่มมาใช่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นของ Sport Touring เลย
น่าจะเป็นของ Sport Touring เลยครับพี่เพราะว่าปกติไม่ค่อยมี
โห ไม่แน่ใจเนอะอ่ะเดี๋ยวลองใส่ทีฮะอ๋อนี่พอวางตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็สวมตรงนี้ลงไปปุ๊บ
ใช่ อันนี้ก็พนักหลังพี่
อ๋อ ก็นั่งได้อีกคนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่พี่
เฮ้ยทำไมเล่นไปเจ๋งอ่ะนะครับ Sport Touring จะเป็นเบาะลายดำแดงแบบนี้นะ จากศูนย์เลยนะครับ ไม่ได้ทำใหม่นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นี่แถวที่3นะครับ7ที่นั่ง ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ก็จะมีอีกอันนึงแต่ตรงเนี้ยที่ผมมองเขาน่าจะไว้แบบพนักแขน แบบไว้วางแขน
อ๋อ ก็เอาออกอยู่
ใช่
แต่ว่าให้ไปด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อ ถอดวางไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ราวจับบนผ้าหลังคายังสวยอยู่เลยเมื่อกี้หลังเราให้ดูไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่า
ได้
เนี่ยครับหลังคาก็ยังสวยคิ้วอะไรก็ยังดีอยู่นะ ก็ถือว่า ละเอียด พอสมควรกันเลยนะจ๊ะดูโลโก้อยู่ครบหมด ภาษี69ด้วยนะครับใช้ยาวๆนะครับคิ้วก็ยังเดิมอยู่อ่ะมาดูห้องเครื่องดีกว่า เครื่องถือว่าเงียบมากนะครับคานหน้านะครับก็สวยสะอาดนะครับดูก่อนเพื่อนๆตัวเลขยังอยู่ครบสติกเกอร์หม้อน้ำนะครับแบตเตอรี่นะก็ยังสวยอยู่เห็นไหมฮะ เดิมๆเลย นะครับหัวแค่ซีนะครับตัวถังเนี่ยก็ยังเดิมหมดเลย ABS ด้วยน้องนิว เนี่ยฮะ ยันหัวน็อตนะครับแล้วฝากระโปรงก็ เดิมๆเลยนะจ๊ะฝาเครื่องนี่สวยสะอาดมากนะเห็นไหม เนี่ยครับ เครื่องถือว่าแห้งสนิทนะครับคันนี้บอกเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ครับรีบเอามาโชว์ก่อนนะฮะรถเข้าเมื่อวานเมื่อหรือวันซืนจำไม่ได้แล้วเพื่อนๆแต่สวยจริงๆนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่แพงเพื่อนๆ นะครับเป็นตัวพิเศษจริงๆครับคันนี้นะครับหายากมากๆนะครับ นี่ครับ Toyota Wish ครับเพื่อนๆปี 2007 นะครับออโต้นะ 2.0Q นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับเปิดปิดประตูโดยที่ไม่ใช้กุญแจนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆ ชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะฮะ บอกเลยว่ามาจากศูนย์หมดเลยนะฮะ Sport Touring นะครับภายในเป็นดำแดงด้วยนะครับแล้วก็กาบข้างประตูนะครับแล้วก็พวกคิ้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับชุดแต่งรอบคันเนี่ยเป็นของ Touring ทั้งสิ้นเลยนะครับรู้สึกว่าจะมีภายในด้วยนะครับมีอุปกรณ์เสริมอีกบางอย่างอีกหลายรายการเลยนะฮะอันไหนพี่พีเกิดขาดตกบกพร่องไปต้องขอกราบอภัยมาด้วยนะครับผมบางทีจำได้ไม่หมดจริงๆนะฮะ FC ท่านใดนะถ้ามีความรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เนี่ยมาเป็นข้อมูลนะให้กับทาง FC ท่านอื่นๆได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากๆเลยนะจ๊ะโอเคคันนี้นะครับพี่พีเปิดราคาแค่ 245,000 บาทพร้อมเพื่อนมารับไปเลยนะจ๊ะไม่เคยแก๊สด้วยไม่เคยติดด้วยรถมือเดียวป้ายแดงกุญแจ2ชุดนะครับเข้าศูนย์เช็คตลอดไม่มีปัญหาเลยนะจ๊ะโอเคครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่องพีพีรถคาดู Channel ในช่อง YouTube นะครับผมนะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยดีๆถูกเอาฝาก FC กันนะครับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอต่อ EP หน้านะครับสวัสดีครับ